FBI สั่นคลอนเมื่อคดีลักพาตัวต่อเนื่องเมื่อ 15 ปีก่อนเกิดขึ้นอีกครั้งและผู้กำกับ FBI ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม NOnTok วันนี้เราจะมาสปอยโคนัน The Movie 24 กันถ้าใครไม่อยากโดนสปอยก็รีบปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมเอาละเราไม่รีรอกันเลยดีกว่าเราไปรับชมกันเลยไปกันเปิดเรื่องมาเรามีการย้อนเหตุการณ์เมื่อ 15 ปีก่อนผู้ชายคนหนึ่งกำลังหลบหนีจากการโดนฆ่าแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดถูกยิงตายบนรถไฟฉากก็ตัดมาที่ปัจจุบันณงาน WSG โตเกียวมีการพูดถึงรถไฟไฮเปอร์ลีเนียท่านผู้ชมอาจสงสัยว่า WSG ย่อมาจากอะไร WSG ย่อมาจาก World Sport Game เป็นงานมหกรรมกีฬาที่จัดขึ้นทุกๆ 4 ปีนักกีฬาจากทั่วโลกจะมาแข่งขันกันเพื่อที่จะสร้างชื่อให้ประเทศตนเองในงาน WSG โตเกียวตอนนี้ก็มีโคนันโมริรันไฮบาระเกนตะอายุมิมิซึฮิโกะโซโนโกะและพ่อแม่ของโซโนโกะก็อยู่ในงานด้วยเพราะตระกูลซูซูกิเป็นสปอนเซอร์ในงานนี้ทุกคนที่กล่าวมาก็เลยได้เข้าร่วมงานนี้ด้วยก็ตระกูลซูซูกิเขาเส้นใหญ่อะนะพนักงานก็เข็นรถอาหารเข้ามาให้แขกในงานได้รับประทานและแล้วม่านคดีก็ได้เปิดขึ้นอยู่ๆไฟก็ดับพอไฟกลับมาสว่างพ่อของโซโนโกะก็ได้หายตัวไปผมขอเรียกพ่อของโซโนโกะว่าประธานซูซูกิละกันนะครับท่านผู้ชมจากนั้นตำรวจก็มาที่เกิดเหตุสารวัตรเมงุเระคาดว่าน่าจะเป็นการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่ระหว่างที่คุยรายละเอียดเกี่ยวกับคดีเกนตะคุงก็มาจมูกดีซะงั้นได้กินปลาไหลย่างทำให้โคนันรู้วิธีที่คนร้ายใช้ลักพาตัวประธานซูซูกิไปวิธีก็คือคนร้ายใช้รถเข็นอาหารที่นำมาให้แขกในงานรับประทานจังหวะที่ไฟดับคนร้ายใช้เครื่องไฟฟ้าช็อตเพื่อทำให้ประธานซูซูกิหมดสติเอาตัวประธานซูซูกิใส่ไปกับรถเข็นแล้วเข็นออกจากงานไปด้วยความที่เกนตะจมูกดีโคนันเลยให้เกนตะตามกลิ่นปลาไหลย่างเพื่อที่จะตามรอยรถเข็นอาหารแล้วหาตัวประธานซูซูกิเกนตะตามกลิ่นปลาไหลย่างจนไปถึงห้องครัวแล้วก็เจอรถเข็นที่พาตัวประธานซูซูกิไปแต่ประธานซูซูกิไม่อยู่ในรถเข็นแล้วโคนันสังเกตเห็นซอสปลาไหลย่างเปื้อนตู้อาหารด้วยความสงสัยก็เลยเปิดดูแล้วก็พบกับประธานซูซูกิที่นอนหมดสติอยู่ประธานซูซูกิปลอดภัยดีดูเหมือนว่าคนร้ายไม่ได้ต้องการชีวิตประธานซูซูกิแต่เจตนาของคนร้ายต้องการที่จะทำคดีเลียนแบบคดีลักพาตัวเมื่อ 15 ปีก่อนทุกคนกลับจากงาน WSG แล้วก็มาอยู่ที่บ้านดร.อากาสะพอตกเย็นทุกคนก็แยกกันกลับบ้านโคนันที่กำลังจะกลับก็โดนโอกิยะซูบุรุหรือเรียกอีกชื่อก็คืออากาอิชูอิจิเจ้าหน้าที่ลับของ FBI ที่ปลอมตัวอยู่เพื่อหลบซ่อนจากองค์กรชุดดำอากาอิได้เล่าเหตุการณ์การลักพาตัวเมื่อ 15 ปีก่อนให้โคนันฟังโคนันก็เอาเหตุการณ์เมื่อ 15 ปีก่อนมาเชื่อมโยงจนได้รู้ว่าคนที่จะถูกลักพาตัวคนต่อไปคือใครและคนคนนั้นก็คือคุณจอยบอยคุณจอยบอยได้จ้างโมริโคโกโร่มาเป็นบอดี้การ์ดในอีกด้านเซระและแมรี่ได้ตั๋วขึ้นรถไฟไฮเปอร์ลีเนียมาแมรี่ในเรื่องบอกว่าอาจจะเป็นแม่ของเซระที่กินยาจนตัวหดเล็กลงอารมณ์คล้ายๆกับโคนันแหละครับท่านผู้ชมฮาเนดะชุยจิโทรหาเซระว่าอยากได้ของฝากอะไรไหมเพราะตัวเองมาทำงานที่นาโกย่า ฮาเนดะชุยจิฉายาไคโคเมจินหรือหกมงกุฎฉายานี้ได้มาเพราะเป็นแชมป์หมากรุกญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็นคนที่วางแผนเก่งกาจที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนคนนี้ณห้องประชุมนัดหมายสำหรับแขกผู้ที่จะมาขึ้นรถไฟไฮเปอร์ลีเนียในห้องประชุมจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับรถไฟไฮเปอร์ลีเนียดังนี้ชิราฮาโตะไมโกะเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ อิโนอุเอะโอซามุหัวหน้าวิศวกรรถไฟไฮเปอร์ลีเนีย อิชิโนกุเฮลริงพนักงานต้อนรับของรถไฟไฮเปอร์ลีเนียห้องประชุมนี้ได้บอกตารางเวลานัดหมายคร่าวๆก่อนที่จะทำการขึ้นรถไฟไฮเปอร์ลีเนียพอทุกคนรับรู้กำหนดการทุกคนก็พากันไปตรวจร่างกายก่อนขึ้นรถไฟระหว่างทางไปที่ห้องตรวจร่างกายคนนั้นได้แอบติดเครื่องติดตามไว้กับคุณจรและคนร้ายก็ได้เริ่มลงมืออีกครั้งคนร้ายได้กดปุ่มหยุดฉุกเฉินของเครื่อง MRI ในโรงพยาบาลทำให้เกิดเคลนขึ้นเคลนคืออะไรเครื่อง MRI มีการใช้แม่เหล็กพลังสูงยิ่งยวดและใช้ฮีเลียมเหลวเพื่อรักษาอุณหภูมิให้ต่ำไว้แต่ถ้าเกิดเหตุอะไรจนทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นมันจะกลายเป็นไอระเบิดซึ่งถ้าเกิดปรากฏการณ์เคลนก๊าซฮีเลียมจะทำให้ความเข้มข้นของออกซิเจนลดลงในไม่กี่นาทีก็จะขาดอากาศหายใจจนตายแต่พอเกิดเหตุการณ์เคลนขึ้นคนร้ายได้ตั้งโปรแกรมให้ท่อระบายอากาศทำงานเต็มรูปแบบเพื่อไม่ให้มีคนตายแต่เนื่องจากฮีเลียมกดออกซิเจนให้ต่ำทำให้คนในห้องตรวจสลบกันหมดเป็นโอกาสให้คนร้ายลักพาตัวคุณจรกับคุณอลันไปได้อากาอิที่คาดว่าคนร้ายจะลงมือก่อเหตุแน่ๆเลย standby รอพอโคนันขาดการติดต่อแล้วประจวบเหมาะกับมีรถยนต์แปลกๆขับออกจากโรงพยาบาลอากาอิเลยขับตามขณะนั้นเองเซระที่มากับแมรี่ก็ตามคนร้ายเช่นกันโคนันตื่นจากอาการสลบก็รีบตามไปสมทบกับอากาอิแล้วก็แจ้งตำแหน่งคุณจรให้กับอากาอิตามไปได้เป็นระยะระยะที่โคนันรู้ตำแหน่งของคุณจรเพราะเครื่องติดตามที่โคนันแอบติดไว้ก่อนที่จะเข้าห้องตรวจร่างกายนะครับท่านผู้ชมอากาอิตามตำแหน่งของคุณจรจนมาถึงอุตสาหกรรมโทไคอากาอิเข้าไปในโกดังของอุตสาหกรรมโทไคเซระตามมาทีหลังเห็นอากาอิก็เข้าไปบวกกับอากาอิเลยจ้าอากาอิกับเซระก็เป็นพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชมแต่อากาอิปลอมตัวอยู่เซระเลยจำไม่ได้ฉากนี้คือหวดกันมันมากก็คือเซระใส่นัวกับอากาอิคือแบบหวดกันแบบหวดหวดเลยอ่ะฉากนี้ให้10เต็ม10ครับผมคือมันจริงฉากต่อสู้นี้คนร้ายที่แอบอยู่ในโกดังเห็นโอกาสหนีก็เลยใช้โอกาสนั้นขับรถหนีไปโคนันที่ตามมาทีหลังเห็นอากาอิกับเซระกำลังหวดกันอยู่เลยห้ามสองคนนั้นให้หยุดต่อสู้กันอากาอิเลยรีบขี่ตามคนร้ายไปเซระกับโคนันก็ออกตามหาตัวคุณจรและก็เจอตัวคุณจรจนได้แต่ยังมีคนที่หายตัวไปคือประธานอารันโคนันได้พิจารณาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันและก็คิดออกแล้วว่าประธานอารันจะถูกจับตัวไปไว้ที่ไหนที่นั่นก็คือรถไฟไฮเปอร์ลีเนียนั่นเองโคนันกับเซระเลยแอบเข้าไปในรถไฟไฮเปอร์ลีเนียแล้วก็เจอตัวประธานอารันและคนร้ายที่ลักพาตัวคนร้ายก็คือคุณชิราฮาโตะไฮโกะคุณไฮโกะต้องการที่จะฆ่าคุณอลันเพราะคดีเมื่อ 15 ปีก่อนคุณอลันเป็นผู้กำกับ FBI และจับตัวพ่อของเธอไปเธออยากจะแก้แค้นในอีกด้านหนึ่งอากาอิก็อยู่ที่นาโกย่าเอา sniper คู่ใจของเขาขึ้นไปบนรางรถไฟและก็ลั่นไกเพื่อที่จะยิงคนร้ายที่อยู่บนรถไฟไฮเปอร์ลีเนียก่อนที่จะถึงจังหวัดนากาบาชิด้วยกระสุน sniper ชนิดพิเศษที่สั่งทำขึ้นเป็นกระสุนที่ไม่ได้ทำจากเหล็กแต่ทำมาจากเงิน ทำให้กระสุนเวลาลั่นไกออกไปไม่สูญเสียความเร็วกระสุนวิ่งตรงไปหาคนร้ายที่รถไฟไฮเปอร์ลิเนียและโดนเข้ากับคนร้ายจริงๆอากาอิที่กำลังจะกลับก็เจอเข้ากับฮาเนดะชูอิจิชูอิจิเลยติดรถไปกับอากาอิฉากก็ตัดมาที่รถไฟไฮเปอร์ลิเนียคนร้ายได้ถูกยิงที่หัวไหล่และก็สลบลงไปโคนันได้บอกคนร้ายมี2คนยังเหลือผู้สมรู้ร่วมคิดอีก1คนนั่นก็คือคุณอิโนอุเอะโอซามุเหตุจูงใจก็คือเรื่องเมื่อ15ปีก่อนเช่นกันเพราะแค้นพวก FBI ที่ทำให้พ่อของตัวเองล้มละลายอิโนเอะได้หนีไปที่สะพานคาโมอุเคะเพื่อที่จะดูรถไฟไฮเปอร์ลิเนียที่กำลังวิ่งอยู่และก็สั่งการระยะไกลให้รถไฟไฮเปอร์ลิเนียวิ่งเร็วขึ้นให้รถไฟตกรางและก็สังหารคุณอลันซะโดยใช้รถไฟไฮเปอร์ลิเนียเป็นเครื่องมือในการสังหารอิโนเอะสั่งการรถไฟฟ้าไฮเปอร์ลิเนียระยะไกลได้สำเร็จ FBI ก็ตามมาเจอพอดีฉากนี้คือสนุกมากครับผมท่านผู้ชมฮาเนดะชูอิจิเขาได้เฉิดฉายแล้วฮาเนดะชูอิจิได้วางแผนในการจับตัวคนร้ายช่วย FBI แผนแรกก็คือให้ FBI แยกออกเป็น2ทีมทีมแรกไล่ตามคนร้ายไปและก็แยกไปที่สถานีไยเนชิอิโนเอะก็แปลกใจว่าเอ้าสรุปไม่ได้ตามเรามาเหรอเนี่ยทีมที่2ตั้งรับบนทางหลวงหมายเลข109ไปทางอิโนอุเอะทีมที่1ที่แยกไปสถานีไยเนชิมาโผล่ทีก็ดักหน้าอิโนอุเอะเข้าจังๆอิโนเอะถึงกับตกใจว่ามาได้ไงเลยลนลานขับรถกลับไปทางเดิมซึ่งเป็นไปตามหมากที่ได้วางแผนไว้ของฮาเนดะชูอิจิต่อไปทีมที่1ไปที่ถนนรอบเมืองหมายเลข2อิโนเอะที่คิดว่าหนีได้แล้วก็มาเจอกับทีมที่1อีกรอบอย่างงงๆทีมที่1กับอิโนเอะก็ไล่ขับบี้กันอิโนเอะตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางไปทางขนานซึ่งทางนั้นฮาเนดะได้วางหมากไว้แล้วนั่นก็คือทีมที่2อิโนเอะขี่มาเจอทีมที่2ด้วยความตกใจว่ามันได้ยังไงทำให้อิโนเอะขับรถเสียหลักจนพลิกคว่ำอิโนเอะถูกจับกุมตัวฉากก็ตัดไปที่รถไฟที่อิโนเอะเพิ่มความเร็วโคนันกับเซระอยู่บนรถไฟถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างรถไฟจะพุ่งชนสถานีแน่นอนเซระจึงนำร่มชูชีพขนาดใหญ่ที่อยู่ในรถไฟผูกกับท้ายขบวนเพื่อให้ท้ายขบวนยกตัวขึ้นโคนันไปที่หน้าขบวนใช้ลูกบอลขนาดใหญ่ใช้ชะลอความเร็วรถไฟทำให้รถไฟตกรางแล้วเปลี่ยนทิศทางพุ่งไปที่สถานที่จัดงาน WSG แทนซึ่งเป็นลานกว้างทำให้รถไฟพุ่งชนได้แล้วก็หยุดตัวลงทุกคนในรถไฟปลอดภัยดีและก็จบกันไปนะครับผมสำหรับโคนัน The Movie 24 ฉากที่ NOnTok ชอบที่สุดก็คือฉากที่ฮาเนดะชูอิจิวางหมากให้ FBI จับตัวอิโนเอะนะครับผมท่านผู้ชมฉากนั้นคือโอ้โหมากก็คือเก่งไปไหนพ่อคุณอีกฉากก็คืออากาอิยิง sniper จากนาโกย่าไปหาคนร้ายที่อยู่บนรถไฟไฮเปอร์ลิเนียฉากนั้นก็คือต้องร้องออกมาว่าเกินปุยมุยมันเกินไปพี่ชายคือแบบมันก็แม่นเกิน ยิงแบบโอ้โหระยะนั้นเป็นกิโลนะท่านผู้ชมโอ้โหจากนาโกย่าไป รถไฟ hyperlinear คือแบบมันไกลมากไกลแบบ oh my god มันเกินมนุษย์มนาท่านผู้ชม สำหรับ NOnTok ให้คะแนนรีวิวก็ 10 เต็ม 10 ครับภาคนี้ก็คือเสียงภาคดีเนื้อเรื่องดีทุกอย่างดีสุดจริงอะไรจริงทุกอย่างคือดีไปหมดสำหรับภาคนี้ EP นี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับโคนันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ NOnTok ด้วยแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับผมเจอกันบ๊ายบาย